Free Fire ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากสไตล์ 200 IQ จากสมการและความเป็นไปได้ทางทฤษฎี ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ และศัตรูที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วเกมที่เราเล่นมันเป็นทีม 4 ให้คิดว่าอีกตัวหนึ่งอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ แล้วลายวิ่งตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตัวที่ 1 เนี่ยจะวิ่งตรงมาหาเรานะครับ แน่นอนครับผมโอกาสยิงหัวแทบจะ 100% ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเป้าหมายแรกของเรา ส่วนตัวที่ 2 ลายวิ่งก็จะต่อจากตัวที่ 1 เลยนะครับ แน่นอนครับผม ตัวที่ 2 จะเป็นเป้าหมายที่ 2 ของเรา ใช่ครับ คนดูอาจจะสงสัยว่า เอ้า ไม่กลัวศัตรูยิงสวนมาหรอ คนดูเห็นอะไรไหม ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 เขาไม่ได้ถือปืนนะครับผม ซึ่งจังหวะที่เขาจะชักปืนเนี่ย มันจะชะงักไปแป๊บหนึ่งนะครับทำให้เขายิงสวนเรายากขึ้น ถึงจะยิงสวนมาผมก็มีโคโน่ แล้วก็มี ice wall 1ลูก หลังจากที่เราจัดการเป้าหมายที่ 1 แล้วก็เป้าหมายที่ 2สำเร็จ ใช่ครับ เป้าหมายที่ 3 มันก็จะ 1-1 กับเรา แน่นอนครับผม ไม่ใช่ปัญหาของผมแน่นอน จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ปัง ปัง
คนดูเห็นอะไรไหม ถึงเขาจะเปิดโคโน่ แต่เขาไม่ได้ถือปืนนะครับผม กว่าจะชักปืนมายิงผม ผมก็คงยิงเขาดาวไปแล้วนะครับ
ปัง
เหลือตัวสุดท้ายไม่ต้องคิดอะไรมากครับผม ยังไงก็หนีไปหาที่ชุบเพื่อนที่ใกล้ที่สุด 200 IQ